มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ธนาคารกสิกรไทยประกาศแจ้งลูกค้าโมบายแบงก์กิ้งชื่อและเบอร์โทรไม่ตรงกัน เร่งดำเนินการก่อน สามสิบ เมษายนนี้ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ธนาคารกสิกรไทย ประกาศผ่านทาง Facebook KBank Live ว่าจากมาตรการการยกระดับความปลอดภัยในการใช้โมบายแบงก์กิ้งที่ใช้ชื่อผู้ใช้งานตรงกับชื่อเจ้าของซิมมือถือ โดยลูกค้าที่ไม่ได้รับแจ้งยังไม่ต้องดำเนินการใดๆ ทั้งนี้ลูกค้า KBank ที่อยู่ในกลุ่มต้องการดำเนินการจะได้รับแจ้งวิธีการผ่านทาง KBank Plus ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เป็นต้นไป กลุ่มลูกค้าที่ต้องดำเนินการภายใน สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือ กลุ่มที่เปิดใช้บริการโมบายแบงกิ้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา และเข้าเงื่อนไขในกลุ่ม สอง กลุ่มนี้ก็คือ กลุ่มใช้งาน K-Plus ที่ตรวจหมายเลขโทรศัพท์มือถือไม่พบชื่อเจ้าของซิม กลุ่มชาวต่างชาติที่หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่มีเจ้าของซิมไม่ตรงกับชื่อผู้ใช้งาน K-Plus ลูกค้า K-Plus ที่อยู่ในกลุ่มต้องการดำเนินการข้างต้น จะได้รับแจ้งวิธีผ่านทาง K-Plus ตั้งแต่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ลูกค้าที่ไม่ได้รับแจ้งนั้นยังไม่ต้องดำเนินการใดๆ ธนาคารกสิกรไทยประกาศแจ้งลูกค้าโมบายแบงกิ้งชื่อและเบอร์โทรไม่ตรงกัน เร่งดำเนินการก่อน สามสิบ เมษายนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ